เป็นการป้องกันตำแหน่งแชมเปี้ยนมวยไทยรุ่นจูเนียร์เฟเธอร์เวท Wangjannoi ส.ศิรดาแชมเปี้ยน เปิดโอกาสให้ขุนเข่ามาประยศครับหาญศึกปราสาทหินพนมรุ้งขึ้นชิง คุณสมมาเป็นไงครับมวยคู่นี้
มาคู่นี้ตามฟอร์มแล้ว ก็มาเชียร์ Wangjannoi กันส่วนมาก
ครับตอนต้นรายการก็แฟนๆก็บอกว่าแหมต้องวังจันทร์ครับเหนือกว่าเยอะครับ
ก็ไงก็ต้องวังจันทร์ฮะ
แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นนักมวยยอดเยี่ยมปีสามหกของสมาคมผู้สื่อผู้สื่อข่าวกีฬาด้วยนะครับ
ครับครับแล้วก็ชนะครั้งสุดท้ายเคี่ยนเอาเครือหาดไม่ติดฝุ่นเลย
ครับ
ฮะ
หาญศึก fight สุดท้ายนั้นก็แหมชนะแก่นศักดิ์นะครับไม่ธรรมดานะครับ
ครับ ฮะต้องแกนซักนี่ถึงจะต้องไปบวชเลยนะ
ฮะ
ถ้าหาญศึกไปนี่
ห้าวหาญมากครับระยะหลังๆนี่ร่างร่างกายเขาดีแล้วหัวจิตหัวใจนั้นใช้ได้แล้วนะครับแกร่งแล้วครับ
ครับ ฮะเรียกว่าขึ้นมาทาบกับชั้นแนวหน้าได้แบบสบายๆสำหรับหาญศึกปราสาทหินพนมรุ้ง
นี่หาญศึกอายุสิบเก้าปีนะครับ
ฮะ
ก็ทางด้านวังจันทร์ในยี่สิบหกแล้วครับอาจารย์ประโมทเนี่ยแหม ก็เทิดเกียรตินะครับ
ฮะ
เสียไปแล้วนะครับ
ฮะ ก็คงจะหวังจะเอาคืนเสียไปเส้นนะ
เสียไปเส้นหนึ่งแล้วครับหมายถึงว่าเข็มขัดแชมเปี้ยนนะครับแต่ว่าเส้นนี้ถ้าหาญศึกจะต้องเอามาให้ได้จะได้หรือเปล่าชมกันนะครับ
ฮะ ครับ ก็ต้องทดแทนกันฮะ
ครับ
หาญศึกนั่นเคยประกบไว้กับ Wangjannoi ทีหนึ่งนะฮะแล้วก็ไม่ได้ชกเนื่องจากว่าจิตใจไม่สบาย
ครับ
ครับคุณแม่มีคุณแม่มีเรื่องมีราวออกจากบ้านแกก็เลยต้องติดตามคุณแม่แต่
ไฟไฟนี้คุณแม่มาเชียร์ด้วยครับ
มาเชียร์เลยฮะ
แต่แฟนบนล็อกนั่นไปเชียร์กางเกงสีแดงครับ
ธรรมดา
ขึ้นมาก็เชียร์ Wangjannoi เลยครับถือว่าเหนือกว่าครับโอ้โห
ครับ ครับ โอ้โดนฮุกขวาเข้าไปนะฮะบริเวณศีรษะ
แม่ดูครับเอาหมัดขวามาบวกครับบวกขวาต่อขวาวังจันทร์หมัดอัปเปอร์คัตหล่นหลายคนแล้วนะครับ
ฮะ ฮะ ครับ
ป๊อกนี่ล่วงเลยนะครับ
เชื่อ ฮะเชื่อใจได้ฮะ
สามสิบสามวินาทีนี่เคยต่อยหล่นมาแล้วนะครับ
ครับ
เลยได้ฉายาว่าไอ้หมัดสามสิบสามวินะครับหมัดขวานั้นอย่าไปอย่าไป
ครับ
<laughs> อย่าไปลองของนะครับแต่หาญศึกไม่กลัวนี่ครับ
แต่ว่า ฮะ นี่เรียกว่าวิ่งเข้าใส่เนี่ยโอ้โห
โอ้โหแม่ดูครับโชว์ซะเลย
ลุกฮะ ศิลปะครับแม่ไม้มวยไทยหรือสีบทยาลูกมาสักครู่นี้
เจอแข้งขวาของคุณจันทร์ครับเต็มเต็มเมื่อสักครู่นี้เอาละครับ แทงไม่ได้ครับไม่ถึงหมดยกที่สอง จะแจ้งกว่าครับแข้งขวาของแชมเปี้ยนนะครับ Wangjannoi
เรามาดูภาพช้าๆฮุกซ้ายโดนซุปหัวด้วยศอกขวานะ
อือหือ
Wangjannoi พังงะเลยนะลูกนี้
แม่ใจหายวูบเลยนะครับ
ฮะ นี่ฤาษีบทยานี่ฮะมาสับลงไป
โชว์ครับศิลปะศิลปะครับ
ครับแม่ไม้มวยไทย
รักษาเอาไว้ แทงไม่ถึงครับตรงนี้ไม่ได้คะแนนแล้วครับเพราะว่าไม่โดนไม่โดนคู่ต่อสู้ครับ ทีมงานของ
Wangjannoi หนักใจนะฮะดูสีหน้าของนักมวยแล้วจะเห็น
ครับ อาจารย์ประโมท อาจารย์ประโมทบอกว่าเอาเที่ยวนี้นะยกสามนี่เอาใกล้ๆเลยออกอาวุธเลยนะ
ครับ
โอ้โหเครื่องหาแสงมรกตป้อมเพชรเรนโบว์รัตนชัยชายใหญ่โอ้น่าดูครับ
ครับนี่เป็นโปรแกรมหน้าของศึกวันทรงชัย
ชมกันต่อเลยครับยกที่สามสองยกนั่นเชียร์ เชียร์แดงครับยกที่สามก็ยังเชียร์กันอยู่ครับเพราะว่าสองยกนี่
แดง ชื่อชัดอ่า
หาญศึกเดินเข้าไปรับอาวุธนะครับยังเชียร์กางเกงสีแดงค่อนข้างเยอะครับ
ดูแล้วทางด้านเกงแดง Wangjannoi ยังไม่ออกอาวุธ ยังคุมสถานการณ์อยู่ แฟนมวยก็ยังถือหางอยู่เพราะว่ายังเชื่อใจฮะ
อาจารย์ประโมทก็สั่งลูกศิษย์ครับสั่งขุนเข่ามาพยศบอกว่าเดินเร็วๆออกอาวุธเลยใกล้ๆแล้วสายเข้าไป สองยกยังไม่ออกอะไรเลยนะครับน้ำเงินนั่นก็แหมมีแผนหรือเปล่าไม่ทราบครับสาดแข้ง
ตอนนี้เริ่มเริ่ม
เอาได้ไหมเริ่มจะเกี่ยวเกี่ยวมาดึงลาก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 สาดแข้งเอาแล้วครับได้แล้วครับ
เริ่ม เกี่ยวมาจนได้
เอา โอ้โหลากลากเสือออกจากถ้ำมาแล้วนะครับเกี่ยวอีกแล้วสาดแข้งโดนสองแข้งแล้วครับ
<laughs> ลากออกมา
วังจันทร์ชักไม่ดีครับไม่บังนี่ครับ น่าจะยกแข้งซ้ายบังไม่บังเขาเดินแล้วครับหาญศึก
บทแล้วฮะเริ่มบทเอาความสดบทแล้วฮะ
อาจารย์สั่งลุยแล้วครับลุยไปเลยใกล้ๆออกอาวุธเยอะๆเอาแล้วครับเดินติดติดแล้วติดแล้วครับติดเข้าไปแล้ววังจันทร์นะติดเชือกแล้วครับในขณะที่เอาเกี่ยวดึงออกมา
อ่า
แหมกะจะฟันศอก ไม่ได้ครับวังจันทร์หมุนออกไปขามแทงแล้วอดเจอแข้งซ้ายโอ้โหกึ่งแทงกึ่งกึ่งแทงกึ่งเตะนะครับ
ฮะ
ได้แล้วหนึ่งดอกแทง
อ่าสวยฮะลูกนี้
สวยมาก
ฮะลูกนี้ได้ลูกมวยเลย
บดแล้วครับบี้ติดติดครับจี้ติดเข้ามาแล้วครับจี้แล้ว ค้ำแทงออก ก็ไม่ได้ครับ
ทำอะไรไม่ถนัด
อ้าวโดนแล้วครับเต็มเต็มเลยหนึ่งแข้ง ตรงนี้ ตรงนี้เห็นสามแข้งแล้วครับจ่าจ่านี่วังจันทร์โดนเอาครับในดูในใครได้อ้าวแข้งที่สี่ตามมาแล้วครับ ไม่บังครับ
แข้ง
Wangjannoi เอาแล้วครับ
แข้งขวาแข้งขวารู้สึกจะเข้าทีไปฮะ
โอ้โห เตะขวาสลับซ้ายเลยครับหาญศึก
นี่ อ่า
แม่มวยเข่าครับหันมาออกแข้งก่อน แล้วครับยังไม่มีเข่าเลยนะครับที่แข้งล้วนๆเลยครับสี่ห้าแข้งแล้วหกแล้ว โอ้โหโดนสามเม็ดนี่ไม่ดีแล้วครับวังจันทร์ ไปรับอาวุธเขาครับอื
ครับ
ม
ทำให้ช้าไปฮะเห็นเห็นเลยโอ้
โอ้โหโดนโต้ครับขวาต่อขวาลูกหนักลูกหนักลูกเจ็บนั่นอยู่ที่เอาแล้วครับตีแล้วตีในแล้วอือ โชว์เลยครับ
เดินเลยฮะ
เอาแล้วหมดยกโอ้โหดูโอ้โหเดินเข้ามุมด้วยความมั่นใจเลยครับอือเตรียมแผนมา บึกแทงตรงนี้ไม่ไม่เจ็บครับไม่เจ็บ
ไม่ถึงฮะ นี่ฮะเริ่มเข้าแล้ว Wangjannoi ก็โหนตีเข้าไปด้วยเหมือนกัน แม่แต่แข้งฮะแข้งนี้ตามปลิวไปตามฮะ
ดอกนี้เลยครับ เตะกระเด็นเลยนะครับ
ปลิวไปตามแข้งเลย
ติดแข้งออกไปเลยเลยครับ
ฮะ
โอ้โหเนื้อเนื้อเลยครับอย่างนี้เรียกว่าเตะแล้วได้คะแนนนะครับ
ฮะ
ไม่ใช่เตะหน้าแข้งแปะๆเกี่ยวไม่ติดครับวังจันทร์อาจารย์ประโมท อย่าพะวงมาก เวลาเขาออกอาวุธมาให้ยกบังเอาชักชักเครียดแล้วครับอาจารย์ประโมทขึ้นไปข้างบนดีกว่า
มีสิทธิ์ฮะ
ต้องขึ้นขึ้นได้อยู่แล้วครับ
จึงจะ ขึ้นได้คนหนึ่งฮะครับครับมีสิทธิ์ชิงตำแหน่งแชมเปี้ยน
แหม เอาแล้วครับ สามยกนั่นก็สองยกนั่นแดงครับยกสามปลายปลายยกนี่น้ำเงินได้นิดหนึ่งนะครับเห็นจ่าแจ้งเอาแล้วครับยกที่สี่ว่ากันต่อครับยกนี้สำคัญอย่างยิ่งครับ
ฮะฮะ เริ่มเห็น ครับเพราะปลายยกสามนั้นน้ำเงินเริ่มทำฟอร์มหันขึ้นมา
แฟนบนล็อกก็หันไปเชียร์น้ำเงินอีกแล้วนะครับเริ่มไปเชียร์น้ำเงินคู่ที่สูสีนะครับ
ฮะฮะ ครับ
ว่ากันต่อเอาเดินแล้วครับ
ตอนนี้ เอาละครับแลกกันนะ
มาพยศเอาแล้วครับ เริ่มขยโยกแล้วครับมาเริ่มขยโยกครับ พี่เลี้ยงลงแส้มาแล้วครับเอาครับแลกกัน
ฮะ
วังจันทร์ต้านไหวไหม
อืม
แทงมาไว้
ผมวิธีการชกของวังจันทร์รู้สึกจะไม่ถูกแต่แลกตลอดนะแต่นั้นความสดแกเป็นรองนะ
น่าจะผ่อนนะครับ
น่าจะผ่อนนะ
หาญศึกเดินแล้วครับบี้แล้วครับจี้ติดติดสาดแข้ง ออกแข้งขวานำครับออกแข้งขวานำก่อนโอ้โหค้ำแล้วแทงหักออก
นี่ แลกไม่ได้ฮะแลกไม่ได้เลย
วังจันทร์เริ่มจะโดนอาวุธ
อ่า
หักศอกสู้ เดินต่อ หมัดค้ำแล้วแทงอ้าวคนละดอกครับคนละดอกหักศอกหักศอกเอาสิมาสิ
อืม อ่าอ่า
มวยชิงแชมเปี้ยนเอาแล้วครับเกาะติดแล้วครับ
ใช้ ฮะบทแล้วฮะ
เริ่มจะเริ่มจะติดแล้วครับโดนแล้วครับ
อ่า
กัดฟันแล้วโดนแล้วโดนแล้ววังจันทร์
ฮะแกบทแล้วฮะ
ยุ่งแล้วครับยุ่งจุกแล้วครับโดนศอกโอ้โหโดนเข่าจุกแล้วเดินโอ้โหเห็นเลยครับ
โอ้ โอ้ ครับโดนเป็นชุดเลย
มาพยศเห็นแล้วนะครับว่าคู่ต่อสู้เริ่มจะโรยครับเอากดคอวังจันทร์ต้องถอยครับหายใจไม่ทันแล้วโอ้ย
โอ้โหโอ้โห
ยุ่งแล้วโอ้โห
ฮะ
วังจันทร์จุกหายใจไม่ทันออกไม่มีน้ำหนักแล้วครับหมัดขวา
ฮะทั้งหมัดทั้งเข่านะมาเป็นชุดชุดชุด
ไม่ให้หายใจแล้วครับไม่เปิดโอกาสให้แชมเปี้ยนหายใจแล้ว
อ่ะ ฮะ
ทุกอย่างครับสารพัดอาวุธแล้วติดเชือกเลยครับวังจันทร์
ถอยร่นไม่เป็นกระบวนนะตอนนี้
อือหือ
พยายามจะดักด้วยอัปเปอร์คัตนะ แต่ว่าพยายามดักเหมือนกันแต่มามาแรงเหลือเกินนะเข่าโอ้โห
โอ้โห มาพยศแล้วครับ
อ่า
นี่แหละครับขุนเข่ามาพยศครับอือขยโยกเต็มเหนียวเลยครับ เร่งเต็มที่เลยครับ ถือว่าเหมายกไหมครับอย่างนี้
อย่างนี้เหมาฮะถือว่า
ยุ่งแล้วครับแหมไปรับเป็นเป็นพ่อบุญรับแล้วครับ
ฮะ
กัดโอ้ย
โอ้โหเสียเหลี่ยมไปเลยหมุนลูกนี้ก็เสร็จเลยฮะ
ไปเลยครับ โอ้โหไปเลยครับวังจันทร์แชมเปี้ยน ดูครับหายใจไม่ทัน
โอ้
แม่ครับร่างกายเขาสดกว่า
ครับหมดสภาพเลยฮะลูกนี้แม่ดูโดนเข้าไปแล้ว โอ้โห
โอ้โหตายครับจะเอาน็อกหรือเปล่าครับเนี่ยโอ้โหดูครับ
ครับ โดนเต็มๆเข้าไปอีก
อือสองนาทีกว่าๆเต็ม
ครับ
โดนเยอะเลยครับ
เต็มยกเลยนะฮะ
โอ้โหโดนพายุเลยครับโดนเป็นแบบพายุถล่มเลยครับวังจันทร์โอ้โหตั้งตัวไม่ติดครับหายใจไม่ทัน
ครับ
ไปเลยครับโอ้โหแชมเปี้ยน ยกสี่ ไปเป็นพ่อบุญรับเหมายกครับคุณสมมาตร
โดนเหมา เหมาฮะโดนเหมาเลย
โอ้โห
เห็นถนัดมาก
ฟันศอก เอาคืนครับอืมพี่ฟันผมผมต้องฟันคืนพี่
อ่าคือ
อือหือ
ความสดของร่างกายสู้ไม่ได้ฮะ Wangjannoi ไปเบียดด้วย เลยเรียกว่าปลายๆก็ต้องยุบ
อืมสามยกคู่ขี้นะครับหนึ่งสองเป็นของแดงยกสาม
อ่า อ่า
ดำเงินได้นิดๆยกสี่นี่ไปเลยครับฉายครับ
ไปเลย ครับนี่
ถ้าเป็นสนุกเกอร์ก็เรียกว่าอืมตั้งแต่แดงตกไปถึงดำเลยเลยครับอย่างนี้โอ้โห
ถึง ครับ
อืมแล้วไปหมุนตอนใกล้ๆจะหมดยกครับ
ครับ
วังจันทร์โอ้โห
นี่ลูกนี้ลูกนี้ก็เต็มสะอื้นนะ
โหยเลยนะครับ
สะอื้นเลยลูกสักครู่นี้
อ่าสตาฟพี่เลี้ยง ไม่มีความสุขเลยครับ
ครับ ทีนี้คงจะออกมาเสี่ยงศอกนะผมว่าคิดว่าเป็นอย่างนั้นนะเพราะว่าลูกอื่นแล้ว
โอ้โห
ดู อ๋อ
แม่ พี่เลี้ยงให้น้ำให้น้ำไปยิ้มไปเลยครับ
บอก
หาญศึกก็ยังดูไม่เหนื่อยเลยเลยครับหน้าตายังสดชื่นนะ
ครับ สดชื่นรักแท้เมื่อกี้บอกให้แย็บหนีเลยใช้หมัดแย็บก็ช่วย
ฝีมือไม่เสี่ยงแล้วครับ
ถ้าไม่เสี่ยง
ยกสุดท้ายครับไปไกลเลยครับ
ครับ ครับ
แฟนบนล็อกนี่หันไปเชียร์น้ำเงินหมดแล้วนะครับขณะนี้ไปลิฟเลยครับ
นั่งนั่งดูเลยครับตอนนี้
สาวหมัดแล้วครับ
ครับ
ไอ้หมัดสามสิบสามวิเหลือ ประการสุดท้ายครับหมัดกับศอก
ครับ
แหมแต่ว่าน้ำหนักของหมัดนี่สิครับมันจะไม่มีเพราะว่ายกสี่ไปโดนเยอะ
ฮะ ยกแล้วนี่เป็นยกที่ห้าเลยด้วย
โอ้โห แหมถ้าพูดภาษามวยก็อาจจะโดนยำนะครับอืม
นี่ โดนยำ
โดนยำครับเหมายกทำนองนั้นแหละครับ
ตอนนี้ก็ต้องเปิดบัญชีหน้าสุดท้ายครับคือมีหมัดกันนี่ฮะนี่
บึกบึก ไม่ได้ครับหาญศึกไม่เอาแล้วครับ
ครับ
ถือว่ายกสี่นี่โอ้โหผม ผมกินสีมาเรียบร้อยแล้วพี่ ไม่เสี่ยงแล้วครับป้องกันตัวแล้วครับ
ครับ
ไม่เอาแล้ว
ก็ใช้แย็บช่วย
อย่า ทำเหนือเลยครับโอ้โหนี่ครับ
อ่าเหนือ
โอ้โห
มัน
แชมเปี้ยนคนใหม่แน่นอนแล้วครับอย่างนี้
ไม่น่าจะขาดขนาดนี้นะเยอะ
อืมขึ้นมานะแฟนเชียร์กางเกงสีแดงนะครับกราบครับต้องกราบเราเป็นน้องมวยรุ่นน้องต้องกราบรุ่นพี่ครับก็อโหสิกันครับ
โอ้
<laughs> ส่งพี่ส่งพี่กลับบ้านเลย อ้าวครับขอโทษขอโพยครับอ้าวอโหสิครับเลิกเลิกเลิกแล้วต่อกันครับอ่าน้องเอาเข็มขัดไปพี่ พี่พอแล้ว เข้าทำนองนั้นเลยครับเอกฉันท์แม่สองประสานครับลูกศิษย์อาจารย์ชนะต้องแม่ได้เส้นเสียเส้นครับอาจารย์ประโมท
เข้าทุน
น่าเสียของเทิดเกียรติครับแต่ว่ามาได้
ต่อไปนี้ตรวจฟังผล
มันชิงได้ครับ
อ่ามาจริงได้หาญศึก
การแต่มวยตัวนี้
หรือเท่าทุน
กรรมการอนันต์เพียรสุคน
ก็ประกาศคะแนนครับ
ให้ฝ่ายแดงสี่สิบเจ็ด
ให้แดงสี่สิบเจ็ด
น้ำเงินสี่สิบเก้า
ร้องไห้เลยครับ ความภาคภูมิใจนะครับของของ
กรรมการสุภชัยวิเชียรวงศ์ให้ฝ่าย
หาญศึก
ก็เพิ่งเป็นเพิ่งได้แชมเปี้ยนเส้นนี้เส้นแรก
แดงสี่สิบเจ็ด น้ำเงินสี่สิบเก้า
ครับ
เฟเธอร์เวทนี่
โอ้ร้องไห้เลยครับ
กรรมการสินชัยรัศมีเฟื่อง
จูเนียร์เฟเธอร์เวทนี่ เพิ่งได้เป็นเส้นแรกยังไม่เคยได้
ให้แดงสี่สิบเจ็ดน้ำเงินสี่สิบเก้า
ตำแหน่งแชมเปี้ยนเลย
สี่สิบเจ็ด สี่สิบเก้าครับสามเสียงเอกฉันท์เลยครับ
ชนะการตัดสิน
ครับเป็นมวยดาวรุ่งที่พุ่งแรงมากครับในยุคนี้
น้ำเงินเป็นฝ่าย ชนะคะแนนเอกฉันท์นักมวยฝ่ายน้ำเงินครับ
ท่านในสนามต้องขึ้นมาอีกครับขึ้นมาอีกรอบนะครับเพราะว่ามีชิงแชมเปี้ยนสองรุ่นครับ ต้องคาดเข็มขัดให้แชมเปี้ยนคนใหม่ครับ
กรุณาปรบมือให้เป็นเกียรติด้วยครับ
ขุนเข่ามาพยศจากบุรีรัมย์ครับ หาญศึกปราสาทหินพนมรุ้ง สำหรับหาญศึกซึ่งได้แชมป์หมาดๆนี่ก็ fight ต่อไปนี่อยากเจอใครครับ
กับใครก็ได้ครับ ถ้าแฟนมวยต้องการครับ